ครับ สวัสดีครับผม ช่องต้องสรวิศนะครับ วันนี้เรามารีวิวครับผมเหรียญหลวงพ่อรวยปี39รูปไข่นะครับ เหรียญนี้เป็น เนื้อนวะนะครับ ผมสร้างน้อยมากจำนวนประมาณพันเหรียญนะครับผมนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวกันนะครับ ดูความคมชัดของเหรียญครับ เนื้อนวะอันนี้ดูง่ายมาก เป็นพระแท้ที่ดูง่ายมากนะครับผม ดูความคมชัดหน้าตาของหลวงพ่อครับ ผมนี่ครับโอเคเห็นไหมครับผม ความคมชัดสวยงามมากนะครับผม ที่เดี๋ยวยังไงผมก็จะขึ้นภาพนิ่งดูโค้ดครับจดจำโค้ดโอ้อันนี้จะ ยังไงก็จำความคมของโค้ดอันนี้โค้ดเบิ้ลเลยครับผมนะครับผม นี่ครับจุดที่ผมดูดูง่ายเลย อันนี้เหรียญดูง่ายเลยนี่ครับผมเห็นก้นหอยไหมครับวนตรงขอบเหรียญไม่ใช่ขอบข้างตัดนะครับ ขอบเหรียญนี่ครับ เห็นไหมครับ วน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 คมมันต้องคมชัดลึกคมมากครับผมเนี่ยคมเหรียญนี้ดูง่ายมากครับผม ก็ผม มาทำอันนี้มารีวิวองค์เดียวก็จังหวะที่ว่าบางทีผมเช่าบูชามาเป็นพระแท้ อันเนี้ย ผม จะซื้อมาขายไปครับผมบางทีผมก็เสียดายพระว่ายังไงก็เอามารีวิวก่อน พระองค์นี้อาจจะไหลไปหลายๆมือไปอยู่ที่ท่านใดแล้วก็ หลังจากจบคลิปไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมอาจจะได้แบ่งให้บูชาให้ท่านอื่นไปแล้ว แล้วก็อาจจะไปไหลถึงท่านอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ก็ได้มีโอกาสมาทำกันนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญแท้ดูง่ายดูง่ายมากๆเลย ความคมชัดเมื่อกี้ผมก็ให้ซูมไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะซูมภาพนิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมนะครับย้ำครับผมก้นหอยตรงนี้ครับเป็นจุดดูส่วนมากเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมที่ผมเคยซื้อบูชานะครับผมจากประสบการณ์นะครับผมที่ผมเล่นพระมา เนี่ยเห็นปะครับผมเหรียญเนี้ยมีรอบเลยรอบรอบวน วนวนอย่างเงี้ยครับผมจดจำไว้ ต้องดูองค์รวมทั้งหมดนะครับต้องดูองค์รวมทั้งหมดอย่าลืมนะครับคลิปนี้เรามารีวิวนะครับไม่ได้เอามาคู่มาดูจุดตายแต่รีวิวผมก็สามารถชี้จุดตายให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ เป็นเบสิกพื้นฐานได้ระดับหนึ่งนะครับก็ฝากด้วยครับอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปอีกนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม